ไม่เห็นโลโก้ I am Batman ก่อนอื่นนะครับผมขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อนผมได้มีการย้อนกลับไปฟังคลิปเล่าเรื่องของผมเองใน YouTube ผมก็ไปนั่งฟังฟังไปฟังมาแบบมันไม่มีความเป็นธรรมชาติเลยอะเหมือนเอาหุ่นยนต์มานั่งพูดอะคือมันขาดไปอย่างหนึ่งก็คือความเป็นธรรมชาติแล้วถ้าเราเล่าเรื่องแบบหุ่นยนต์แล้วจะมีคนติดตามเราได้ยังไงต่อไปนี้ผมจะเล่าเรื่องแบบ feel ธรรมชาติมากขึ้น feel เหมือนกับว่าแบบเรากำลังพูดกับเพื่อนเรากำลังเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังผมจะเอาแบบนั้นก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องผมขอช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยครับหรือว่าใครที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็คิดที่จะกดออกได้โปรดกรุณาทิ้งไลค์เอาไว้ให้ผมหน่อยเพื่อให้ผมแบบมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมขอแค่อย่างเดียวไลค์นะครับไม่ต้องกดติดตามก็ได้ขอแค่ไลค์ก็พอหรือว่าหลังจากที่ฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงช่วยคอมเมนต์เอาไว้ให้ผมหน่อยดูจบแล้วทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ให้ผมด้วยให้ผมได้แบบ ไปอ่านแล้วก็ไปปรับปรุงต่อว่าผมจะต้องทำยังไงต่อและคุณภาพของคลิปวิดีโอเป็นยังไงบ้างเสียงเป็นยังไงการเล่าเรื่องผมยังไงช่วยคอมเมนต์เอาไว้ให้ผมด้วยต่อให้คุณจะกดออกทิ้งคอมเมนต์ทิ้งไลค์เอาไว้ให้ผมด้วยนะครับไปเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อจากนี้นะครับมันเป็นเรื่องราวที่ผมจะต้องพาทุกคนย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ผมยังเรียนประถมตอนนั้นผมอยู่ป .5 ตอนนั้นทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้มีการจัดกิจกรรมพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ต่างจังหวัดที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับไป3วัน2คืน ตอนนั้นแบบดีใจมากที่จะได้ไปเที่ยวกับเพื่อนที่จะได้ออกนอกต่างจังหวัดไปทัศนศึกษาไปแบบสนุกกับเพื่อนด้วยกันคือมันเป็นความฝันที่อยากได้มานานแล้วตอนนั้นครูก็มีการออกหนังสือเพื่อที่จะขออนุญาตจากผู้ปกครองว่าเด็กคนนี้จะได้ไปไหมตอนแรกผมก็เกือบที่จะไม่ได้ไปแล้ว แต่ว่าผมก็อ้อนวอนพ่อแม่ขอไปได้ไหมสุดท้ายผมก็ได้ไปครับแล้วตอนนั้นเด็กนักเรียนที่ว่าจะได้ไปเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ป .3 ป .4 ป .5 ป .6 คือจะมีแค่นั้นวันที่จะได้ไปก็มาถึงครับตอนนั้นครูมีการนัดนักเรียนทั้งหมดให้มารวมตัวกันที่โรงเรียนตอนประมาณตี 3เพื่อที่จะทันออกรถตอนตี 4ตอนนั้นตื่นเต้นสุดๆตื่นเต้นมากผมไม่นอนรอกะว่าจะไปนอนบนรถทัวร์ตื่นอยู่ทั้งคืนน่ะรอถึงตี 3มึงรถออกไปเลยครับไปรวมตัวกับเพื่อนทีนี้ก็ส่วนรถทัวร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2คันคันแรกเป็นหญิงล้วนคันที่2ก็ชายล้วนผมเนี่ยเลือกที่จะนั่งชั้นล่างซึ่งแน่นอนว่าเบาะนั่งในรถทัวร์เนี่ยคือมันเป็นเบาะนั่งคู่แล้วเราจะต้องเลือกว่าจะเอาใครมานั่งด้วยแล้วผมก็ได้เลือกเพื่อนคนนึงเป็นเพื่อนที่อยู่ป .4 นะครับผมอยู่ป .5 นะผมเลือกเพื่อนคนนึงที่อยู่ป .4 เป็นเพื่อนที่ผมเล่นด้วยบ่อยมากและอีกอย่างคือเพื่อนคนนี้เนี่ยมีนิสัยที่เหมือนผมมากชอบอะไรที่แบบเหมือนกันเล่นด้วยกันเล่นอะไรที่แบบเหมือนกันขอเล่าเสริมอีกนิดนึงนะครับไอ้เพื่อนดูโอคนนี้ที่นั่งด้วยกันอะเวลาอยู่ในห้องเรียนตอนว่างๆที่ไม่มีอะไรทำก็จะหาอะไรเล่นกันมีอยู่ช่วงนึงที่ว่าเล่นสวมบทบาทเป็นโจรปล้ำสาวอะ feel เหมือนในละครอะแบบตัวร้ายจะปล้ำนางเอกอะผมก็สวมบทบาทเป็นผู้ร้ายเพื่อนก็จะเป็นนางเอกแล้วทีนี้ผมก็ผลักเพื่อนลงไปนอนกับพื้นแล้วก็ขึ้นไปคล่อมตัวแล้วก็ไซคออะทีนี้ก็เล่นไซคอกันอยู่ใกล้ทางเข้าห้องอะและด้วยความที่ว่าห้องเรียนอะมันเป็นห้องเรียนแถวยาว ครูที่นั่งอยู่ที่ริมอาคารเรียนก็มองมาเห็นผมไซร้คอเพื่อนตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่าครูกำลังมองอยู่แล้วจนกระทั่งผมเงยหน้าขึ้นมาแล้วตกใจมากเห็นครูนั่งมองเขินไปหนึ่งดอกโอเคก็ถึงเวลารถออกตัวครับ ออกเดินทาง นักเรียนทุกคนเพื่อนทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเพราะว่ามันยังดึกอยู่ยังมืดอยู่ประมาณตีสี่กว่าๆก็พยายามที่ว่าจะนอนต่อเพราะว่าทุกคนยังไม่ได้นอนผมเชื่ออย่างนั้น 90% ของนักเรียนทั้งหมดน่าจะไม่ได้นอนน่าจะตื่นรอแบบผมอะตื่นรอถึงตีสามเพื่อที่จะมารวมตัวผ่านไปตอนเช้าช่วงสายๆ ทุกคนก็ตื่นมาครับพอคนนึงตื่นก็รีบปลุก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 ไปทีละคนทีละคนจนตื่นหมดทุกคนอะตื่นแล้วทำยังไงต่อในเมื่อรถยังเดินทางอยู่มันยังไปไม่ถึงที่หมายเลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็หาอะไรเล่นเพื่อนบางคนก็เตรียมไพ่มาครับก็เล่นไพ่กันบางคนก็เอาหมากเก็บมาด้วยเอาหินมา 4-5 ก้อนเพื่อที่จะเล่นหมากเก็บในรถทัวร์เล่นไปเล่นมาครับซึ่งแน่นอนว่าผู้ชายอย่างเราอะสมาธิสั้นอยู่แล้วมันทำอะไรได้ไม่นานหรอก เล่นไปสักพักเริ่มเบื่อไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อก็นั่งโง่ๆบนเบาะนั่นแหละก็นั่งไปครับนั่งบนเบาะบางคนก็เมารถเข้าไปอ้วกในห้องน้ำอ่ะและไฮไลท์สำคัญก็จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เลยตอนนั้นทุกคนต่างนั่งโง่ๆไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อก็นั่งไปครับแล้วอยู่ๆจังหวะที่ผมกำลังนั่งเหม่อลอยนั่งรถไปก็ในใจก็เริ่มเมารถอยู่แล้วอยู่ๆเพื่อนผมเพื่อนคู่ดูโอ ที่นั่งข้างๆก็เอาหัว มาซบไหล่ผมปุ๊บเอ๊ะ ก็ได้อยู่นะแบบคือมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกคือเราเป็นเพื่อนผู้ชายด้วยกันคือการซบไหล่นอนกันมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลก เริ่มหนักว่ะเริ่มเมื่อยแล้วเมื่อยเอ้ยมึงเอาหัวออกไปดิก็ผลักหัวออกไปแล้วผมก็ทำยังไงต่อผมก็ไปนอนซบไหล่เพื่อนต่อแบบนอนจังหวะนี้มันต้องเอาคืนในเมื่อมึงนอนไหล่กูได้กูก็นอนซบไหล่มึงได้นอนไปนอนมาครับผมนอนซบไหล่มันบางจังหวะที่ผมเอาหัวขึ้นมันก็มานอนซบ นอนผลักกันไปมาจนสุดท้ายก็เริ่มตีกันคือตีกันนี่คือไม่ได้แบบทะเลาะนะคือเริ่มมีการผลักกันอะไรกันคือฟีลเหมือนกันเล่นกันอะดันไปดันมาแล้วผมก็เผลอเอามือเนี่ยไปโดนเป้ามันซึ่งก็ทุกคนรู้ว่ามันคือเป้าอะไรก็ไปโดนปุ๊บทีนี้มันก็ไม่ยอมครับคือผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไปโดนเว้ยแล้วพอจังหวะที่ผมไปโดนมันปุ๊บมันก็แบบ มึงโดนเป้ากูเหรองั้นกูเอาคืนนะก็มันก็ดันเป้าผมต่อครับไอ้เหี้ยมึงเอาคืนเหรองั้นกูดันกลับก็ดันเป้ากันไปมาจากเดิมในตอนแรกที่นอนซบไหล่กันไปมาก็เริ่มตีกันจากเริ่มตีกันแม่งกลายเป็นเริ่มดันเป้ากันแล้วดันเป้าผลักกันไปมาและทุกคนก็รู้ว่าของลับของผู้ชายอ่ะมันไวต่อการสัมผัสมากแน่นอนว่ามันก็จะเกิดการตื่นตัวถูกไหมมันก็จะตื่นขึ้นมาแบบพังงาดขึ้นมาโป จากเดิมที่เป็นเป้าเรียบๆแม่งเริ่มเป็นเป้าแบบเป้าเนินเป้าเนินภูเขาอะนูนขึ้นมาแบบต่างคนต่างก็นูนขึ้นมา แต่ก็ยังทำกันอยู่นั่นยังดันกันอยู่ดันไปดันมาจากเดิมตอนแรกเริ่มแบบแตะแตะแตะไปแตะมาผ่านไปอีกสักแป๊บแม่งเริ่มจกแล้วมึงจกมากูจกกลับจกไปจกมาและแล้วสถานการณ์ก็เริ่มบานปลายครับมึงเอาอย่างนี้กับกูใช่ไหม มึงแค่แตะแตะมึงไม่พอใช่ไหมมึงจกมึงไม่พอใช่ไหมงั้นกูล้วงแม่งเลยปุ๊บลงไป เป็นไงเลยมึงและไอ้ฝั่งนู้นก็ไม่ยอมก็ล้วงผมกลับปุ๊บลงมาทีนี้ก็จับไม่ปล่อยเลยครับ <laughs> จับค้างไว้อย่างนั้นแหละจับกำค้างไว้เลยแบบเอาดิเอาดิเอาดิมึงไม่ปล่อยใช่ไหมมึงไม่ปล่อยกูก็ไม่ปล่อยอ่ะก็อย่างที่บอกไปครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มบานปลายไปแล้วตั้งแต่ตอนที่ดันเป้ากัน พอตอนนี้จับกันอยู่ใช่ไหมได้ต่างคนต่างก็ไม่ยอมปล่อย จากที่แบบไม่ยอมปล่อยเริ่มเล่นแบบพิเรนและเริ่มมีการจับลูดสาวสาวขึ้นสาวลง ทีนี้ในจังหวะที่ผมกำลังจับยื้อจับแย่งกับเพื่อนอยู่เพื่อนหลายคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเบาะนั่งผมก็พยายามมองว่าไอ้สองตัวนี้มันทำอะไร เพื่อนก็น่าจะรู้แหละแต่แค่เขาก็ไม่ได้สนใจอ่ะและจากเดิมตอนแรกที่เป็นเพียงแค่การสาวกันเล่นๆสาวลูดขึ้นลูดลงกันเล่นๆแม่งกลายเป็นเริ่มทำกันจริงจังเลยทั้งผมแล้วก็เพื่อนลืมไปเลยว่าก่อนหน้านี้เราก็แค่เล่นกัน แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าแบบเอ้าผลัดกันทำให้กันเฉยแล้วทีเนี้ยมันมีจุดพีคเว้ยคือไอ้เบาะนั่งที่ผมนั่งอยู่อ่ะคือมันเป็นเบาะนั่งที่2รองจากเบาะนั่งสุดท้ายและผมไม่เคยรู้เลยว่าเบาะนั่งสุดท้ายอ่ะมันคือเบาะนั่งของคุณครูประจำชั้นป.6 ผมไม่รู้เลยแล้วก็ไม่ได้สังเกตเลยว่าใครนั่งอยู่หลังผมและจนกระทั่งทำไปทำมาทำกับเพื่อนเล่นกันไปเล่นมาแล้วอยู่ๆครูประจำชั้นคนนั้นก็แง้มตัวขึ้นมาแล้วก็จับไหล่ผมแล้วก็ถามว่าทำอะไรกันหนุ่ม ในหน้าตอนที่ครูเนี่ยจับไหล่ผมก็ถามว่าทำอะไรกันอยู่เนี่ย มือผมอะยังอยู่ในกางเกงของเพื่อนยังคือมันยังอยู่เลยเนี่ยแล้วก็แบบ แบบคือแบบลึกลักไปหมดเลยตอบยังไงดีว่าเปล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 ่าครับครูไม่ได้มีอะไรครับครู แต่ว่าในใจเราก็รู้เลยว่าครูแกแบบเกิดก่อนครูเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนแกน่าจะรู้ว่าเราทำอะไรกันอยู่ แต่ก็ด้วยความที่ว่าทุกอย่างมันบานปลายมาแล้วครับทุกอย่างมันเลยเถิดมาแล้วอะเราก็ต้องทำต่อให้มันเสร็จมองหน้ามองหลังพยายามสังเกตว่าใครจะมาเห็นไหม อาศัยจังหวะที่ดีที่สุดในการทำทุกอย่างให้มันเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะผมอยากจะเล่าทุกอย่างให้มันเห็นภาพได้ชัดเจนมากที่สุด ผมอยากจะแบบเล่าทุกอย่างให้แบบละเอียดทุกขั้นตอนว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากนั้นบ้างมันมีเนื้อหาที่ละเอียดเยอะมากที่ผมอยากจะเล่าต่อแต่ว่าเราก็ต้องเคารพพื้นที่ของ YouTube ด้วยว่าเขาไม่โอเคกับเนื้อหาแบบนี้ฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะ ไม่อะไรต่อซึ่งก็เรื่องราวเรื่องนี้นะครับผมได้ทำไว้อีกเวอร์ชันหนึ่งในอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมขอเล่าเสริมต่อจากนี้อีกนิดนึงนะครับตอนที่ไปถึงที่ประจวบก็ไปถึงห้องพักตกตอนเย็นก็ไปอาบน้ำกันก็ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กผมเองก็ไม่ค่อยกล้าที่จะไปอาบน้ำแค่คนเดียวผมก็เลยเลือกที่จะชวนเพื่อนไปหลายคนเพื่อที่จะไปอาบน้ำด้วยกันในห้องน้ำแค่ห้องเดียวนะครับแล้วก็ต่อให้เราเป็นเพื่อนกันต่อให้เราเป็นผู้ชายด้วยกันเองเนี่ยมันก็ต้องมีเขินๆกันบ้างที่ว่าเราจะต้องมาแก้ผ้าอาบน้ำกันอ่ะผมขอพูดถึงเพื่อนผม2คนนะครับคนแรกเนี่ยทำผมขำกากเลยหลังจากที่มันเข้าไปในห้องน้ำเสร็จปุ๊บอยู่ๆมันก็แก้ผ้า แล้วที่มันขำไอ้เหี้ยใครทักมาวะและที่มันทำให้ผมขำก้ากเลยก็คือกระเจียวมันอะไอ้หนอนมันอะเล็กเล็กไม่พอแม่งขาวจั๊วะเลยเว้ยแล้วเดิมๆเนี่ยเพื่อนคนนี้เนี่ยคือมีฉายานะฉายาว่ากระรอกขาวเพราะว่าตัวมันขาวมากแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะขาวลามมาถึงกระเจียวมันด้วยอะเพื่อนคนนี้ที่มันทำให้ผมขำแล้วเนี่ยเพื่อนคนที่สองแม่งขำหนักกว่าเดิมเพื่อนผมคนที่สองเนี่ยเขาเป็นลูกชายของคุณครูที่สอนชั้นป .4 นะครับตัวเขาก็จะอวบๆหน่อยก็หลังจากที่เพื่อนคนนี้เนี่ยแก้ผ้าออกมาปุ๊บ แม่งขำกากแบบขำแบบทุกคนแม่งทุกคนในห้องน้ำขำกันหมดเลยแล้วคือที่ขำเนี่ยคือมันไม่ใช่เพราะว่าดำหรือขาวนะคือมองไม่เห็นกระเจียวเลยเว้ยว่าของมันอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นหนอนมันเลยว่าหนอนมันไปอยู่ตรงไหนวะเห็นแค่ลูกอัณฑะสองลูกโตๆอ่ะและที่ผมพูดไปเนี่ยทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะครับหาว่าผมพูดเวอร์ไปให้ทุกคนเนี่ยลองนึกถึงน็อตที่เป็นสกรูที่มีเกลียวๆอ่ะมันเป็นอย่างนั้นเลยเว้ยไอของเพื่อนอ่ะมันมีความยาวสั้นเพียงแค่1 เซนเท่านั้นเองอ่ะมันหดเป็นน็อตเกลียวเลยอ่ะโอเคครับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ให้กูด้วย